ตอนที่หนูออรัลเนี่ยมันก็นุ่มๆอย่างนั้นเหรอครับ
ก็บางทีก็แข็งสักพักก็เหมือนกับว่าจะอ่อนลง
ตำรวจชั่วคนนั้นอายุประมาณสักเท่าไหร่ครับพี่แก้แปลกใจ
เออ
อา
จริง่ๆห้าสิบกว่า
<laughs> ไม่ถึงพี่
หกสิบไหม
ไม่ถึงก็ประมาณสามสิบ สามสิบห้าประมาณนั้นมั้ง
สามสิบกว่า
ค่ะ
ไม่ แล้วพี่แก้วหน้าแดงทำไมครับเนี่ย
ไม่ผมแปลกใจว่าทำไมเขาถึงไม่ไม่แข็งตัว
อายุยังไม่เยอะทำไมน้องชายอ่อนปวกเปียกไม่สู้เอาซะเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะ จากในคลิปนะคะ วันนี้แม่จ๋าจะไม่ได้มาพูดถึงประเด็นตำรวจชั่วนะคะ แต่จะมาพูดถึงประเด็นว่านายตำรวจคนนี้เนี่ยที่ถูกกล่าวอ้างในคลิปเนี่ยอายุเพิ่งสามสิบบวกๆเองนะคะสามสิบกว่าๆเอง แต่ทำไมนะน้องชายไม่ตื่นน้องชายไม่สู้นะคะ น้องผู้หญิงเนี่ยก็ปั้นอยู่ตั้งนานนะคะ ปั้นจนเหนื่อยปั้น ปั้นยังไงนะคะ น้องชายของเขาก็ไม่สู้นะคะ พอน้องชายไม่แข็งน้องชายไม่สู้ขึ้นมาก็ดันไปโกรธน้องเขาอีก แล้วก็บอกว่าจะจับน้องเขาบอกว่าเป็นการล่อซื้อนะคะ อายุยังไม่เยอะนะคะ แต่น้องชายไม่สู้นกเขาไม่ขันเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ไหม แล้วมันเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรบ้าง มาฟังกันค่ะ คำตอบก็คือเป็นไปได้ค่ะ ถึงแม้ว่าอายุจะยังไม่เยอะนะคะ อายุยังเป็นวัยรุ่นไม่ต้องพูดถึงว่า สามสิบ กว่าๆนะคะ ยี่สิบ กว่าๆนะคะ ก็สามารถเป็นได้ค่ะ แล้วอาการแบบไหนนะคะ ที่จัดว่ามีภาวะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ ภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศหรือภาษาอังกฤษนะคะ เรียกว่า erectile dysfunction หรือโรค อี ดี ค่ะ อาการที่บ่งบอกว่ามีภาวะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะคะ ก็คืออาการที่อวัยวะของผู้ชายนะคะ ไม่สามารถแข็งตัวหรือคงสภาพการแข็งตัวได้นานพอที่จะมีเพศสัมพันธ์ได้จนจบ หรืออีกอาการก็คือมีอาการหลั่งเร็ว คือมีการหลั่งหลังจากสอดใส่เร็วกว่า สิบห้า วินาที โดยปกติแล้วนะคะ การหลั่งของผู้ชายที่ปกติจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสิบ นาทีหลังจากสอดใส่ แต่ถ้าหลั่งเร็วกว่า สิบห้า วินาทีหลังจากสอดใส่ถือว่าคุณมีภาวะหลั่งเร็ว ซึ่งเป็นหนึ่งในอาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ และสาเหตุของการเกิดภาวะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะคะ ก็แบ่งออกได้เป็นสองส่วนค่ะ ก็คือ หนึ่ง สาเหตุมาจากด้านสุขภาพ ด้านร่างกาย สอง สาเหตุมาจากทางด้านจิตใจ ซึ่งหนุ่มๆที่อายุน้อยส่วนใหญ่นะคะ จะมีสาเหตุมาจากส่วนนี้ค่ะ สาเหตุของความผิดปกติทางด้านร่างกายที่ทำให้เกิดภาวะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะคะ ก็ได้แก่ หนึ่ง ค่ะ มีความผิดปกติเกี่ยวกับเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงบริเวณอวัยวะเพศ หรือเส้นเลือดที่อยู่ที่อวัยวะเพศร้อยละเจ็ดสิบของผู้ป่วยนะคะ เกิดจากสาเหตุนี้ค่ะ ก็จะแบ่งออกเป็นเส้นเลือดแดงกับเส้นเลือดดำค่ะ ส่วนของเส้นเลือดแดงก็คืออาจจะมีภาวะเส้นเลือดแดงอุดตันทำให้เลือดไหลไปเลี้ยงที่อวัยวะเพศได้ไม่สะดวก และสองค่ะ การทำงานของเส้นเลือดดำผิดปกตินะคะทำให้เลือดไม่สามารถกักเก็บหรือคั่งอยู่ในอวัยวะเพศได้ ผู้ป่วยมักจะมีประวัติเป็นโรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจและหลอดเลือด มีภาวะอ้วน เป็นโรคเบาหวาน มีประวัติสูบบุหรี่แล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ ทำไมการทำงานของเส้นเลือดจึงมีผลต่อการแข็งตัวของน้องชาย เพราะว่าลำตัวของน้องชายไม่ได้มีส่วนประกอบของกระดูกนะคะ การที่น้องชายแข็งตัวได้แล้วก็หดกลับมาอ่อนปวกเปียกได้เหมือนเดิมเนี่ย มันอาศัยการทำงานของเส้นเลือดจำนวนมาก ทั้งเส้นเลือดดำ เส้นเลือดแดง ที่ไปหล่อเลี้ยงอยู่ที่น้องชายค่ะ เส้นเลือดแดงก็จะทำหน้าที่เอาเลือดเนี่ยไปเลี้ยงที่น้องชาย เอาออกซิเจนไปให้น้องชาย ส่วนเส้นเลือดดำนะคะ มีหน้าที่ในการทำให้น้องชายแข็งตัวค่ะ เพราะในขณะที่น้องชายแข็งตัวจะมีการคั่งของเลือดบริเวณเส้นเลือดดำที่อยู่ที่น้องชายค่ะ สองค่ะ มีความผิดปกติที่ระบบประสาท การที่น้องชายจะแข็งตัวได้ ต้องถูกกระตุ้น ไม่ว่าจะกระตุ้นด้วยการสัมผัส หรือกระตุ้นด้วยจินตนาการต่างๆ ก็จะต้องใช้ระบบประสาทเป็นตัวช่วย แต่ถ้าหากว่าผู้ป่วยมีความผิดปกตินะคะ หรือมีประวัติผ่าตัดที่ระบบประสาท ตั้งแต่ระดับสมอง ไขสันหลัง เส้นประสาทในอุ้งเชิงกราน หรือเส้นประสาทที่อวัยวะเพศ ก็ทำให้น้องชายไม่สามารถทำตามคำสั่งได้ และสามค่ะ มีความผิดปกติด้านฮอร์โมนเพศชาย เพราะฮอร์โมนเพศชายนะคะ เป็นองค์ประกอบที่สำคัญมาก ในการมีกิจกรรมทางเพศ ด้านสุขภาพเพศนะคะ ทั้งทางด้านอารมณ์ ความรู้สึก การแข็งตัวของน้องชาย แต่ถ้าหากว่ามีภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชาย ก็จะทำให้มีอาการอื่นๆตามมาค่ะ เช่น ความรู้สึกทางเพศลดลง ความต้องการทางเพศลดลง การแข็งตัวของอวัยวะเพศลดลง ซึ่งสามารถสังเกตได้ง่ายๆนะคะ ถ้าหากว่ามีอาการพร่องฮอร์โมนเพศชาย โดยปกติแล้วเนี่ยช่วงเช้านะคะ โดยธรรมชาติแล้ว นกเขามักจะขันตอนเช้า น้องชายมักจะผงกหัวตอนเช้าค่ะ เพราะว่าช่วงเช้าหลังจากที่นอน หลังจากที่คุณผู้ชายนอนหลับพักผ่อนมาอย่างเต็มที่แล้ว ฮอร์โมนเพศชายนะคะ จะหลั่งดีมากขึ้น ทำให้ทุกๆเช้านะคะ น้องชายนั้นมีการผงกหัวขึ้นมา แข็งตัวขึ้นมา แต่ถ้าหากว่ามีภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชาย ฮอร์โมนเพศชายหลั่งไม่เพียงพอนะคะ จะสังเกตได้ว่า ในช่วงเช้าเนี่ยน้องชายจะไม่ค่อยตื่น นกเขาไม่ค่อยขันตอนเช้า แล้วก็อาจจะรู้สึกว่าอ่อนเพลีย ไม่ค่อยมีแรง ความตั้งใจในการทำงานลดลง และสาเหตุส่วนที่สองนะคะ ที่ทำให้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ ก็มีสาเหตุมาจากทางด้านจิตใจค่ะ อย่าลืมนะคะว่าความต้องการความรู้สึกทางเพศเนี่ย ไม่ใช่แค่ว่าร่างกายสั่งอย่างเดียวแล้วมันจะไปได้ มันต้องใช้จินตนาการ ใช้ความรู้สึก ใช้จิตใจในการบังคับด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นคงไม่มีการ foreplay ไม่มีการเล้าโลมนะคะ เพื่อกระตุ้นความรู้สึกค่ะ นั่นมันเป็นเพราะว่าภาวะทางด้านจิตใจนะคะ สามารถส่งผลต่อสมรรถภาพทางเพศได้ค่ะ โดยเฉพาะในคนที่มีภาวะเครียด เป็นโรคซึมเศร้า หนุ่มน้อยนะคะ ที่อาจจะยังมีประสบการณ์ทางเพศยังน้อยอยู่ การควบคุมอารมณ์ตนเอง การควบคุมเกม อาจจะยังไม่เท่าคนที่มีประสบการณ์มามากๆนะคะ ทำให้มีอาการประหม่า ตื่นเต้น เวลาขึ้นสังเวียนก็เลยทำให้มีอาการนกเขาอาจจะไม่ขันได้ อยู่ดีๆแป๊บเดียวก็ล่มปากอ่าว มีอาการหลั่งเร็วได้ หลายๆคนถ้าหากว่าเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน จะยิ่งมีความเครียดแล้วก็ความกังวลค่ะ กลัวว่า เอ๊ะ วันนี้ทำกิจกรรมมันจะดีไหม มันจะเป็นเหมือนครั้งที่แล้วหรือเปล่า เราจะไปได้สุดเกมไหม เราจะทำให้เธอมีความสุขหรือเปล่า เกิดความกดดันในการมีเพศสัมพันธ์ ก็เลยทำให้มีความเครียดแล้วก็ไม่มั่นใจในฝีมือตัวเองค่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังเจอปัญหาแบบพ่อหนุ่มตำรวจคนนี้อยู่นะคะ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย เอ๊ะ มีภาวะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศหรือเปล่า ปลุกยังไงก็ไม่ตื่น ตื่นแป๊บเดียวเดี๋ยวหลับอีกแล้ว เข้าไปแป๊บเดียว เอ๊ะ หลั่งแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ อาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศเนี่ยสามารถรักษาได้ แล้วก็มีวิธีการรักษาด้วยกันหลายวิธีค่ะ เบื้องต้นเลยนะคะ นั่นก็คือถ้าหากว่ามีประวัติเจ็บป่วยมีโรคประจำตัวนะคะ ก็ต้องแก้ไขส่วนนี้ก่อน รักษาโรคประจำตัวก่อนค่ะ เช่น ควบคุมระดับน้ำตาลให้ดี ลดไขมันในเลือด ควบคุมความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ ปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิต อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ปัจจุบันเนี่ยสาเหตุหนึ่งเลยที่ทำให้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศนั่นก็มาจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครียดมาก เครียดเรื่องงาน นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ เที่ยวกลางคืน กินเหล้าสูบบุหรี่ พักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ เป็นอีกหนึ่งสาเหตุเลยที่ทำให้หลายๆคนมีปัญหาเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ ก็ไม่แน่นะ พ่อหนุ่มตำรวจคนนี้อาจจะทำงานหนักนะคะ มีเรื่องเครียดเยอะนะคะ ต้องทำงานดึกก็เลยทำให้น้องชายไม่ค่อยตื่นหรือเปล่านะคะ ถ้าหากว่าปัญหามันเกิดจากพฤติกรรมการดูแลสุขภาพแบบนี้นะคะ ก็ต้องหันมาเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะ ลองมาปรับที่พฤติกรรมนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ นอนหลับให้พอนะคะ กินอาหารให้ดี ดูแลสุขภาพ ใครที่ดื่มเหล้าสูบบุหรี่ก็ควรจะงดซะ แล้วก็ใครที่เครียดมากๆ ก็พยายามหาเวลานะคะ ผ่อนคลายตัวเอง ลดความเครียดลง ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ เพื่อให้ฮอร์โมนเพศชายหลั่งเป็นปกติมากขึ้น อันนี้คือเบสิกพื้นฐานนะคะ ที่ควรจะทำนะคะ ก็คือควบคุมโรคประจำตัวให้ดีนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพ ปรับพฤติกรรมการดูแลสุขภาพให้ดีก่อน ถ้าหากว่าลองเรื่องต่างๆเหล่านี้แล้ว ควบคุมโรคแล้ว ปรับพฤติกรรมดูแลสุขภาพแล้ว ส่วนใหญ่นะคะ อาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศเนี่ยมันก็จะดีขึ้น ถ้ามันมีสาเหตุมาจากโรคประจำตัว แล้วก็พฤติกรรมการดูแลสุขภาพ แต่ถ้าหากว่าลองทำแล้วนะคะ มันก็ยังไม่ดีขึ้นเนาะ นกเขาก็ยังไม่ยอมขันสักทีนะคะ น้องชายก็ยังนอนไม่ค่อยอยากจะตื่นสักที อันเนี้ยก็แนะนำว่าให้ไปปรึกษาหมอนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยหลายๆโรงพยาบาลนะคะ มีคลินิกทางเพศแล้วค่ะ เขาเรียกว่า Sexology Clinic นะคะ เป็นคลินิกให้คำปรึกษาด้านสุขภาพเพศ ปรึกษาได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย หรืออาจจะจูงมือกันไปทั้งสามีภรรยาก็ได้ ไม่ต้องอายไม่ต้องเขินค่ะ คลินิกสุขภาพเพศเป็นเรื่องปกติเหมือนกับการรักษาการเจ็บป่วยทั่วไปของร่างกายนี่แหละค่ะ สุขภาพเพศก็เป็นสุขภาพเรื่องหนึ่งของร่างกายค่ะ มีความสำคัญไม่แพ้กับอวัยวะส่วนอื่นๆของร่างกายค่ะ การรักษาภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศนะคะ ทางการแพทย์ในปัจจุบันก็มีด้วยกัน ห้า วิธีค่ะ วิธีที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือการรักษาด้วยการใช้ยากิน ยาที่เรารู้จักกันดีเลยนะคะ ก็คือไวอากร้าหรือจะเป็นเลวิต้าหรือเซียลิส แต่การใช้ยากลุ่มไวอากร้านี้นะคะ ยาเพิ่มสมรรถภาพทางเพศนี้ต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์นะคะ หลายๆคนปรึกษา inbox เข้ามาปรึกษาแม่จ๋านะคะ อยากได้ไวอากร้าไปหาซื้อที่ไหนได้บ้าง ไม่มีนะคะ ยานี้เป็นยาอันตรายนะคะ ต้องจ่ายโดยแพทย์ แต่ถ้าหากว่าคุณไปหาซื้อตามร้านขายยา ตามอินเทอร์เน็ต คุณอาจจะได้รับยาปลอมก็ได้นะคะ เพราะโดยปกติแล้วเนี่ย การจ่ายยาพวกนี้ต้องมีคำสั่งจากแพทย์ ถ้าไม่มีคำสั่งจากแพทย์ไม่สามารถจ่ายยาได้นะคะ ถ้าไปหาซื้อเอาเองเนี่ย อาจจะไม่ได้ยาแท้ อาจจะได้ยาปลอม หรืออาจจะได้ยาที่ไม่มีคุณภาพ หรืออาจจะมีผลข้างเคียงทำให้เกิดอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคหัวใจนะคะ ที่ใช้ยาในกลุ่มไนเตรตนะคะ ห้ามใช้ยากลุ่มไวอากร้าเด็ดขาด สองก็คือการใช้กระบอกสุญญากาศ มันก็จะเป็นกระบอกนะคะ สวมไปที่น้องชายนะคะ สูบเอาอากาศออกจากท่อนะคะ ทำให้เลือดเนี่ยไหลไปเลี้ยงที่น้องชาย แล้วก็คั่งอยู่ที่น้องชาย หลังจากนั้นก็ใช้ยางรัด เพื่อไม่ให้เลือดนะคะ ไหลออกจากน้องชาย สามค่ะ การใช้คลื่นเสียงความถี่ต่ำ หรือที่เรียกกันว่า shock wave เครื่อง shock wave ก็เป็นอีกเครื่องหนึ่งที่คุณหมอนิยมใช้กันนะคะ อันนี้ต้องทำโดยแพทย์นะคะ ต้องไปทำที่คลินิกหรือว่าโรงพยาบาล shock wave จะเป็นการกระตุ้นให้เลือดไปเลี้ยงอวัยวะเพศมากขึ้น กระตุ้นทั้งเรื่องเลือดไหลเวียน แล้วก็กระตุ้นระบบประสาทบริเวณน้องชาย ช่วยให้เกิดการสร้างเส้นเลือดใหม่ที่น้องชาย ส่วนใหญ่แล้วการใช้ shock wave นะคะ มักจะใช้ในผู้ป่วยที่มีปัญหาเส้นเลือดทำงานผิดปกติ เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงน้องชายได้ไม่ดี เช่นในผู้ป่วยเบาหวาน ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดและหัวใจ ผู้ที่มีภาวะอ้วน สี่ค่ะ รักษาโดยการใช้ยาฉีด ซึ่งจะเป็นการฉีดยาเข้าไปที่อวัยวะเพศโดยตรงก่อนการมีเพศสัมพันธ์ประมาณหนึ่งชั่วโมง ซึ่งหลังจากฉีดแล้วนะคะ จะช่วยให้อวัยวะเพศแข็งตัวอยู่ได้ประมาณหนึ่งชั่วโมง แต่วิธีการใช้ต้องอยู่ในการควบคุมดูแลของแพทย์ แพทย์เป็นผู้ทำให้นะคะ และห้าค่ะ การรักษาโดยการผ่าตัด เป็นทางเลือกสุดท้ายนะคะ ถ้าหากว่าใช้วิธีอื่นๆทั้งสี่วิธีมาแล้ว ยังไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้ การผ่าตัดคือการใส่แกนเข้าไปในอวัยวะเพศ ซึ่งประสิทธิภาพในการรักษานะคะ มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ราคาค่อนข้างแพงค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ เรื่องการผ่าตัด การ shock wave การใช้ยาต่างๆนะคะ ก็สามารถติดต่อไปได้ตามโรงพยาบาลใหญ่ๆ ที่มีคลินิกสุขภาพเพศ Sexology Clinic ค่ะ โรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะคะ ในปัจจุบันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะผู้สูงอายุเท่านั้นนะคะ หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ทั้งหลายก็สามารถเจอกับปัญหาเสื่อมสมรรถภาพทางเพศหรือโรค อี ดี ได้ค่ะ โดยเฉพาะนะคะ พฤติกรรมการใช้ชีวิตในปัจจุบัน มีความเครียด พักผ่อนไม่พอ เที่ยวดึก ดื่มมาก สูบบุหรี่จัด เป็นสาเหตุหนึ่งเลยนะคะ ที่ทำให้เกิดภาวะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศค่ะ หากมีปัญหาอยากปรึกษา ทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ก็เลยทำให้เกิดความเครียดแล้วก็ไม่มั่นใจในฝีมือ ก็เลยทำให้เกิดความเครียดแล้วก็ไม่มั่นใจในฝีมือ และก็เลยทำให้เกิดความเครียดแล้วก็ทำให้ไม่มั่นใจในฝีมือตัวเอง